สวัสดีค่ะ Nipapun พูลเสถียรทรัพย์หรือนินะคะ อายุ 31 ปี จบปริญญาตรีและโทสาขาวิศวกรรมเคมี แล้วก็ไปจบปริญญาตรีและโทสาขาบริหารธุรกิจ ปัจจุบันเป็นวิศวกรวางแผนบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ก่อนอื่นนี่ต้องบอกก่อนนะคะว่าความหมายของคำว่าประหยัดสำหรับนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องตระหนี่ถี่เหนียวหรือไม่กินไม่ใช้ แต่คำว่าประหยัดเนี่ยหมายความว่าเรามีการวางแผนทางการเงินอย่างเหมาะสมต่างหาก จุดเริ่มต้นที่นี้สนใจด้านการวางแผนทางการเงินก็คือมาจากการอ่านหนังสือ Rich Dad Poor Dad หรือพ่อรวยสอนลูก และคำหนึ่งคำที่เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญก็คือคำว่าอิสรภาพทางการเงิน นี่อยากมีอิสรภาพทางการเงินค่ะ ดังนั้นเคล็ดลับข้อแรกก็คือ เราต้องมีเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าเราจะวางแผนทางการเงินไปเพื่ออะไร ถัดมานะคะ จากสมการเงินออม รายได้เท่ากับเงินออมบวกค่าใช้จ่ายนะคะ การที่เราจะเพิ่มเงินออมนั้นเราก็จะต้องเพิ่มรายได้แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับในการลดค่าใช้จ่ายของนี้ก็คือ เราต้องทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพราะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้เราทราบว่าเรามีพฤติกรรมการใช้เงินอย่างไร และเราจะสามารถลดค่าใช้จ่ายหมวดไหนได้บ้าง แล้วก็นี้จะไม่เป็นหนี้โดยไม่จำเป็น ในช่วงแรกของการทำงาน นี่ไม่ผ่อนบ้านไม่ผ่อนรถ เพราะบ้านและรถเป็นหนี้สิน นี่ใช้รถสาธารณะ จนกระทั่งน้องชายได้ทำงานออฟฟิศเดียวกัน ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคาร์พูล นี่เป็นนายของบัตรเครดิต การจ่ายเงินโดยบัตรเครดิตเนี่ยเป็นการเลื่อนการจ่ายเงินออกไปนะคะ แต่เราต้องมีวินัยในการใช้บัตรไม่ใช่รูดปื๊ดรูดปื๊ด แล้วเราก็จะต้องชำระเต็มจำนวนให้ตรงเวลาทุกครั้ง เพราะดอกเบี้ยบัตรเครดิตแพงมากขอบอกนะคะ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นเคล็ดลับในการเพิ่มรายได้ของนี้ รายได้หลักเนี่ยนี่มาจากเงินเดือนนะคะ แต่ว่านี่ก็มีรายได้พิเศษมาจากงานอดิเรกที่นี่ทำแล้วมีความสุข เช่น นี่ชอบสอนหนังสือ นี่ก็เลยเป็นอาจารย์พิเศษสอนหนังสือตามบ้านนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัยเป็นต้น ดังนั้นเพื่อนๆลองหาดูนะคะว่าตัวเองมีงานอดิเรกอะไรที่สามารถทำและเพิ่มรายได้ได้ นี่ให้เงินทำงานผ่านการลงทุน เงินออมส่วนใหญ่ของนี้จะลงทุนในกองทุนรวม และหุ้นที่มีปันผลดี และนี่ก็จะเอาเงินปันผลออกมาใช้ หรือบางครั้งนี่ก็จะเอาเงินปันผลกลับไปลงทุนต่อ ส่วนเงินต้นนี่ก็ปล่อยให้มันทำงานต่อไป โดยที่จะไม่ถอนเงินต้นออกมา นี่มีการบริหารความเสี่ยงผ่านการประกันภัยและประกันชีวิตที่มากเพียงพอ เพราะว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เราไม่มีการเตรียมพร้อมที่จะรับมืออย่างเพียงพอเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำลายเงินออมของเราได้ และสุดท้ายนี่เพิ่มรายได้ทางอ้อมให้กับตัวเองด้วยการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้โอกาสตัวเองได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ เพราะใครจะไปรู้ว่าคนบางคนหรือแค่คำพูดบางประโยคก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับในการวางแผนทางการเงินและการใช้ชีวิตของนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ